สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับครูณเด่นอีกแล้วนะครับกับ Aksorn Learn นั่นเองครับก็ยังคงอยู่กับครูณเด่นซึ่งมาสอนคณิตศาสตร์ป .2 นะครับเทอม2นะฮะดังนั้นวันนี้ถ้าใครจำได้นะครับว่าครั้งก่อนครูเด่นสอนเรื่องอะไรไปนะครับ นี่โอ้โหข้างหลังตอบครูเด่นมาแล้วว่าสอนเรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาของการหารถูกไหมเอ่ย ดังนั้นครั้งก่อนเนี่ยเราทำโจทย์กันไปบ้างแล้วนะครับแต่ยังไม่สาแก่ใจถูกไหมฮะดังนั้นวันนี้มาทำโจทย์เพิ่มเติมกันดีกว่าไหมเอ่ย แล้วไหนป .2 คนไหนอยากทำโจทย์พร้อมกับครูเด่นเพิ่มเติมยกมือครับโอ้โหนี่มีคนยกมือกันเต็มเลยนะ ซึ่งครั้งก่อนเนี่ยครูเด่นบอกว่าอะไรนะครับครูเด่นบอกว่าให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดมา แล้วเดี๋ยววันนี้ครูเด่นจะมาเฉลยให้นั่นเองโอเคนะครับถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันกับโจทย์ข้อที่1กันเลยครับ ซึ่งข้อนี้นะครับเขาจะให้เป็นตัวเลขมานะครับนักเรียนก็คือให้อะไรครับ15หารด้วย3ครับนักเรียนตรงนี้นะ ให้15หารด้วย3มานักเรียนต้องไปสร้างโจทย์ปัญหาเองนะครับครั้งนี้ ซึ่งครั้งนี้นะต่างจากครั้งที่แล้วก็คือไม่มีข้อความมาให้เลยนะครับโอเคนะดังนั้นถ้านักเรียนพร้อมแล้วมาลุยกันเลยครับ อ่ะ15ครับหารด้วย3หมายความว่าอะไรเอ่ยหมายความว่ามันอาจจะมีอะไรอยู่15อันแล้วก็แบ่งเป็นกี่กลุ่มนะครับ3กลุ่มก็ได้ถูกไหมครับโอเคนะอันนี้ครูเล่น บอกให้ดูเฉยๆนะเพราะนักเรียนจะแต่งลักษณะนี้ก็ได้แต่ใครจะใช้เป็นอย่างอื่นก็ได้แต่อย่าลืมนะครับว่าเวลาเรา สร้างโจทย์ปัญหาเนี่ยเรามักจะเจอคำที่ มันบ่งบอกลักษณะของการหารอยู่แล้วถูกไหมครับเช่น แบ่งเป็นกลุ่มเท่าเท่ากันนั่นเองโอเคไหมดังนั้นถ้าพร้อมแล้วข้อที่1มาดูกันเลยครับ15หารด้วย3ครับดังนั้นครูณเด่นพูดง่ายๆเลยนักเรียนป .2 ของครูณเด่นหิวไหมครับถ้าหิวเดี๋ยวครูพาไป สร้างโจทย์ขนมแล้วกันนะบางคนบอกหิวเรียนไม่ได้แล้วนะครับมาดูครับขอเป็นโจทย์ขนมแล้วกันเนาะสมมติว่าครูเด่นบอกว่า ครูมีขนมนะครับนี่ ครูมีขนมอยู่15ชิ้น ครูมีขนมอยู่15ชิ้นนะครับครูจะแบ่งให้นักเรียน3คน แบ่ง ให้นักเรียน3คนเลข3ไม่สวยนะครับ3คนอย่าลืมครับนักเรียนต้องมีอะไรด้วยคนละเท่าเท่ากันนั่นเองเก่งมากครับดังนั้นคนละเท่าเท่ากัน โอเคนะทีนี้นักเรียนได้มาแล้วครับนี่ตรงนี้มี15ชิ้นครับนักเรียนตอบครูครับ 15 แล้วก็ 3 คนครับแบ่งให้ได้3คนแล้วเลข 15 กับเลข 3 นักเรียนมาแล้วอย่าลืมทำอะไรนะอย่าลืม เขียนคำถามนั่นเองครับครูณเดชน์อ่านให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะครับว่าครูเนี่ยมีขนมอยู่15ชิ้นแบ่งให้นักเรียน3คนคนละเท่าๆกันต้องถามว่ายังไงนะต้องถามว่าจะได้คนละกี่ชิ้นถูกไหมเอ่ยดังนั้นก็ถามว่า นักเรียนครับนี่ จะได้ขนม คนละกี่ ชิ้นนั่นเองโอเคไหมได้ตรงนี้มาเรียบร้อยแล้วครับดังนั้นขั้นตอนต่อไปของนักเรียนก็คือต้องเป็นการวางแผนการแก้ไขปัญหานั่นเองก็คือ วาดเป็นแผนภาพนั่นเองครับสุดยอดมากเลยนักเรียนป .2 ตอบครูณเด่นมาแล้วเมื่อกี้นะดังนั้นไหนใครทำมาแล้วบ้างข้อนี้ใครทำมาก่อนครูณเด่นจะเฉลยนี่เก่งมากครับไปทำมาก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูเฉลยพร้อมกับครูณเด่นนะว่าสิ่งที่นักเรียนทำมาเนี่ยจะผิดหรือจะถูกนั่นเองย้ำอีกหนึ่งครั้งครับว่าใครจะแต่งโจทย์ไม่เหมือนกับครูณเด่นก็ได้นะครับโอเคนะดังนั้นมาดูครับการวางแผนวาดเป็นแผนภาพครับข้อนี้แบ่งเป็นกี่กลุ่มนะนักเรียน3กลุ่มก็คือแจกให้นักเรียน3คนนั่นเองมาดู นั้นครูณเด่นแบ่งเป็น3กลุ่มครูวาดครบเลยแล้วกันนะครับ1 2แล้วก็3โอเคนะ ซึ่ง3กลุ่มนี้รวมกันแล้วต้องได้ขนมกี่ชิ้นนะครับนักเรียน15ชิ้นนั่นเอง โอเคนะครับ ตรงนี้นะ15ชิ้นโอเคนะและแบ่งเป็น3กลุ่มซึ่งครูเด่นเขียนให้ดูก่อนเลยครับว่ากลุ่มที่1 2แล้วก็3มีอยู่3กลุ่มครับซึ่งยังไม่ทราบเลยครับว่านักเรียนเนี่ยจะได้ขนมคนละกี่ชิ้นนักเรียนต้องไปทำไงนะเข้าขั้นตอนต่อไปครับคือเขียนประโยคสัญลักษณ์นั่นเองสุดยอดมาก ดังนั้นมาดูประโยคสัญลักษณ์กันครับนักเรียนมีขนมอยู่ทั้งหมดกี่ชิ้นนะ15ชิ้นถูกไหมครับดังนั้นครูเด่นก็เอา15เป็นตัวตั้งแล้วก็หารด้วยทำไมถึงหารเพราะเราแบ่งให้นักเรียนกี่คน3คนและคนละเท่าๆกันดังนั้นต้องเป็นหารนะครับนักเรียนหารเท่าไหร่เอ่ยหารกี่คน3คนนั่นเองสุดยอดมากดังนั้นเขียนได้ว่า15หารด้วย3เท่ากับช่องว่างนั่นเองห้ามลืมเด็ดขาดนะครับประโยคสัญลักษณ์ของนักเรียนจะต้องมีเครื่องหมายเท่ากับอยู่เสมอเลยโอเคนะดังนั้นนักเรียนได้แบบนี้มาแล้วก็ไปแสดงวิธีทำครับนักเรียนมาดูครับ ดังนั้นถ้าจะแสดงวิธีทำนักเรียนจำได้ไหมเอ่ยครูณเด่นสอนว่ายังไงนะให้เอาไปเขียนเป็นการคูณนั่นเองครับสุดยอดมาก ดังนั้นครูณเด่นจะเขียนได้ว่ายังไงนะ ก็จับ2ตัวนี้มาทำอะไรกันครับนักเรียนมาคูณกันนั่นเองจะได้ว่าอะไรครับ3คูณกับช่องว่างครับจะเท่ากับ15นั่นเอง ซึ่งนักเรียนลองตอบครูณเด่นให้ชื่นใจหน่อยครับว่า3คูณกับอะไรเอ่ยได้ผลลัพธ์เท่ากับ15ครับ3คูณกับ สุดยอดมาก3คูณกับ5นั่นเองครับผมโอเคนะดังนั้นนักเรียนได้มาแล้วครับว่า3คูณกับ5ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น15ดังนั้นนักเรียนก็ ต่อท้ายนิดนึงครับดังนั้น นักเรียนก็จะทราบว่าถ้าจับ15หารด้วย3ก็จะผลลัพธ์ออกมาเป็นข้างหลังโอ้โหสุดยอดมากนี่ตอบเสียงดังฟังชัดมากเลยนะครับก็คือผลลัพธ์ออกมาเป็น5นั่นเองนี่ได้มาแล้วครับก่อนจะจบขั้นตอนนี้นักเรียนก็ต้องตอบคำถามให้เรียบร้อยก่อนย้อนกลับไปดูครับว่าโจทย์เขาถามว่าอะไร ไหนโจทย์ถามว่าอะไรนะโจทย์ถามว่านักเรียนจะได้ขนมคนละกี่ชิ้นตรงนี้นั่นเองครับนี่ตรงนี้คือคำถาม ดังนั้นนักเรียนคำนวณมาแล้วเมื่อกี้ได้ขนมคนละเท่าไหร่นะ5ชิ้นก็ไปตอบคำถามนิดนึงครับ ดังนั้นตอบว่า นักเรียนจะ ได้ ขนมคนละเท่าไหร่เอ่ยนอนหนูครูหัวหายนะคนละเท่าไหร่ครับคนละ5ชิ้นนี่เป็นไงครับไม่ได้ยากใช่ไหมฮะโอเคนะดังนั้นนักเรียนตอบคำถามเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปอย่าลืมครับต้องทำยังไงก่อนต้องตรวจสอบคำตอบก่อนเก่งมากครับนี่ข้างหน้าตอบครูมาเสียงดังเลยนะเมื่อกี้แสดงว่าข้างหน้าทำโจทย์มาก่อนแล้วใช่ไหมเอ่ยโอเคนะครับแต่ถ้าทำมาแล้วเดี๋ยวมาตรวจคำตอบกันครับไหนข้อนี้ครูได้ถามก่อนไม่ว่านักเรียนจะแต่งโจทย์ยังไงนะครับแต่คำตอบต้องเป็นเท่าไหร่5ใครตอบ5บ้างยกมือครับโอ้โหนี่แสดงว่าหลายคนทำมาถูกต้องแล้วนะอย่าลืมขั้นตอนสุดท้ายครับตรวจสอบคำตอบด้วยนั่นเองมาดูครับ ตรวจสอบคำตอบนะฮะดังนั้นนักเรียนย้อนกลับไปดูครับแผนภาพของเรามีอยู่กี่กลุ่มนะนักเรียนมีอยู่3กลุ่มครับกลุ่มละเท่าไหร่นะเมื่อกี้คำนวณมาแล้วครับกลุ่มละ5โอเคนะแล้วมีอยู่3กลุ่มกลุ่มละ5นะครับจะได้ว่า3คูณกับ5ครับนี่สูตรคูณต้องมาแล้วครับนักเรียน3คูณกับ5เป็นโอ้โหสุดยอดมากเป็น15นั่นเอง ดังนั้นหมายความว่าอะไรครับย้อนกลับไปดูครับ นักเรียนจะต้องมีขนมอยู่ทั้งหมด15ชิ้นย้อนกลับไปครับฟลัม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 นี่ตรงนี้มาแล้วครับมีขนมอยู่15ชิ้นจริงไหมเอ่ยจริงครับแสดงว่านักเรียนก็มั่นใจได้แล้วว่าที่นักเรียนคำนวณมาเมื่อกี้เป็นไงครับถูกต้องแล้วนั่นเองเห็นไหมว่านักเรียนหลายคนเนี่ยทำ แบบฝึกหัดมาก่อนเห็นไหมครับก็จะมาตรวจคำตอบกับครูเรียนได้เลยว่าทำผิดหรือทำถูกโอเคไหมคนไหนที่ผิดนะครับไปแก้ไขให้ถูกต้องนั่นเองจบข้อที่1ไปแล้วขอต่อได้ไหมครับนี่โอ้ค่ะบอกขอต่อเยอะๆเลยงั้นไปต่อกันเลยครับผม มาดูครับข้อนี้เป็นตัวเลข44ครับหารด้วย6ครับนักเรียนเอาละเลขมันเริ่มเยอะขึ้นนะครับดันพูดได้ง่ายก่อนนักเรียนจะมีอะไรอยู่ไม่รู้แหละแต่อาจจะมีอยู่44ชิ้นแล้วก็แบ่งเป็นกี่กลุ่มครับนักเรียนแบ่งเป็น6กลุ่มเอาแล้วขอสร้างโจทย์ปัญหาก่อนครับเป็นยังไงดีนะเป็นยังไงดีเป็นเงินได้ไหมเอ่ย ได้ดิโอ้บอกคุ้นเคยเรื่องเงินนะครับงั้นขอเล่นขอสร้างโจทย์ปัญหาเป็นเรื่องเงินได้ไหมครับได้เนาะโอเคนะมาดูครับแล้วถ้าครูเล่นบอกว่า นี่ แม่ มีเงิน อยู่ 44 บาทนี่โอเคนะแล้วแม่ก็เอาเงินตรงนี้ไปแบ่งให้ใครครับแบ่งให้เด็กมีเด็กอยู่กี่คนครับมีเด็กอยู่6คนนักเรียนจะแต่งว่าแม่แบ่งเงินให้ลูกก็ได้แต่ลูก6คนอาจจะเยอะไปนิดนึงโอเคไหมแต่เป็นไปได้ครับแล้วแต่นักเรียนเลยดังนั้นคุณนักเรียนจะแต่งแบบนี้ครับว่าแม่มีเงินอยู่44บาทนี่ นำไปแบ่ง ให้ เด็กกี่คนครับนักเรียนมีอยู่6คนนั่นเองสุดยอดมากนำไปแบ่งให้เด็ก6คนนะครับโอเคนะแล้วอันนี้มาแล้วครับ44มาแล้ว6มาแล้วครับนักเรียนอย่าลืมอะไรครับคำถามนั่นเองดังนั้นจะถามว่าอะไรครับขออ่านให้ฟังอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าแม่มีเงินอยู่44บาทนำไปแบ่งให้เด็ก6คนต้องถามว่ายังไงนะ เด็กจะได้เงินคนละกี่บาทเก่งมากครับนี่เดินถามครับว่าเด็ก จะ ได้ เงินคนละ กี่บาทโอเคนะข้อนี้ถ้านักเรียนอยากให้มันสมบูรณ์มากกว่านี้นักเรียนก็เติมอะไรไปด้วยครับแบ่งให้เด็ก6คนคนละเท่าๆกันเห็นไหมอย่าลืมนะครับว่าตรงนี้สำคัญเหมือนกันดังนั้นห้ามลืมเด็ดขาดดังนั้นคุณนักเรียนขอเพิ่มเติมให้นิดนึงนะนำไปแบ่งให้เด็ก6คนต้องอย่าลืมครับว่าคนละเท่าเท่ากันนั่นเองแล้วถามว่าเด็กเนี่ยจะได้เงินคนละกี่บาทนั่นเองครับโอเคนะและข้อนี้นะครูณเด่นจะถามเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งคำถามได้ไหมครับ ได้ทำไมถึงถามเพิ่มเติมได้เดี๋ยวครูณเด่นไป อธิบายเป็นแผนภาพให้ดูนะครับ ถ้านักเรียนจะเห็นนะข้อนี้นะย้ำนะเดี๋ยวครูณเด่นจะมาถามอีกหนึ่งคำถามนะครับโอเคนะมาดูถ้านักเรียนวาดเป็นแผนภาพครับข้อนี้แบ่งเป็น6กลุ่มถูกไหมมีเด็กอยู่6คนนักเรียนก็ไปวาดเลยครับผมนี่6กลุ่มครูณเด่นขอวาดหมดเลยนะครับ1 2 3 4 5แล้วก็6ครับนี่ได้มาแล้วครับ6กลุ่มนะ1 2 3 4 5และ6ครับซึ่งไอ้6กลุ่มนี้รวมกันแล้วต้องเป็นเงินเท่าไหร่นะครับนักเรียน44บาทนั่นเอง โอเคนะ แล้วนักเรียนได้ตรงนี้มาแล้วก็คือแผนภาพตรงนี้แล้วนักเรียนต้องไปเขียนอะไรต่อนะ ประโยคสัญลักษณ์ครับเก่งเก่งมากดังนั้นได้ตรงนี้มาแล้วนะเขียนประโยคสัญลักษณ์ให้ครูณเด่นหน่อยครับจะเขียนได้ว่าอะไรนะ ทั้งหมด44บาทแบ่งเป็นกี่กลุ่มนะนักเรียน6กลุ่มนั่นเองเดี๋ยวจะได้ว่า44ครับหารด้วย6ครับจะได้ผลลัพธ์เป็นอะไรนั่นเองห้ามลืมเครื่องหมายเท่ากับเด็ดขาดนะครับโอเคนะดังนั้นพอได้ตรงนี้มาเสร็จปุ๊บนี่นักเรียนก็ไปแสดงวิธีทำหาคำตอบมาใครจำได้ครูเรียนสอนว่าให้หายังไงนะหาจาก การคูณครับสุดยอดมาก ดังนั้นจะเขียนได้ว่าอะไรครับ6คูณกับอะไรเอ่ยได้ผลลัพธ์เท่ากับ44แต่ เดี๋ยวก่อนนะคนไหนนักเรียนคนไหนท่องสูตรคูณเก่งๆแม่นๆนะครับ ตอบครูณเด่นได้ไหมเอ่ยว่า6คูณกับอะไรครับได้44ข้างหลังครับนักเรียนมีไหมครับ ไม่มีเอาแล้วครับไม่มีแสดงหมายความว่าข้อนี้มันคือการหารลงตัวไหมครับไม่ลงตัวนั่นเองดังนั้นนักเรียนต้องเลือกครับว่า6คูณกับอะไรนะมันถึงจะไม่เกิน44 6คูณกับ6เป็น36ครับ6คูณกับ7เป็น42 6คูณกับ8เป็น48เอาแล้วครับ48เกิน44ไปแล้วดังนั้นนักเรียนต้องเป็น6คูณกับเท่าไหร่นะคูณกับ7นั่นเองสุดยอดมากแล้วนักเรียนก็เติมตรงนี้เป็นเลข7ไปนั่นเองครับผมโอเคนะพอได้ตรงนี้มาเสร็จปุ๊บอย่าลืมครับ6คูณกับ7มันไม่ใช่44ครับมันได้เท่าไหร่นะครับเมื่อกี้เป็น42แต่โจทย์เขาต้องการเท่าไหร่เอ่ยต้องการ44ครับนักเรียนแล้วมันขาดไปอะไรขาดไป2ดังนั้นนักเรียนก็เขียนว่าอะไรครับ นี่44เนี่ยหารด้วย6จะได้เท่ากับเท่าไหร่นะ ได้ผลลัพธ์เท่ากับ7ครับเหลือเศษไหมเอ่ยข้อนี้เหลือเศษด้วยนั่นเองเก่งมากเศษเท่าไหร่ครับไหนข้างหน้าตอบครูหน่อยเหลือเศษเป็นโอ้โหสุดยอดมากปรบมือให้ครับนี่เหลือเศษเป็น2นั่นเองโอเค แต่นักเรียนได้มาแล้วนะครับว่า44หารด้วย6เนี่ยจะมีผลลัพธ์เท่ากับ7แล้วเหลือเศษเป็น2นั่นเองครับ ข้อนี้มันเหลือเศษดังนั้นครูณเด่นก็ต้องถามคำถามเพิ่มนิดนึงว่า เด็กจะได้เงินคนละกี่บาทและอะไรครับและแม่จะเหลือเงินกี่บาทนั่นเองดังนั้นขอถามอีกหนึ่งคำถามนะ และแม่จะเหลือเงิน กี่บาทนั่นเองครับนี่ดังนั้นข้อนี้ครูเด่นขอเพิ่มเติมให้เป็นถามกี่คำถามครับนักเรียน2คำถามนะครับโอเคนะอ่ะดันได้มาแล้วครับนี่ดังนั้นไปตอบคำถามครับเขาถามว่าอะไรนะเมื่อกี้เด็กจะได้เงินคนละกี่บาทครับดังนั้นตอบเลยครับ เด็กจะได้เงิน คนละกี่บาทครับนักเรียนคนละ7บาทถูกต้องและอีกหนึ่งคำถามครับเขาถามว่าอะไรนะและแม่เนี่ยจะต้องเหลือเงินกี่บาทเดี๋ยวนักเรียนก็ตอบอีกอันนึงและแม่ เหลือ เงินกี่บาทครับนักเรียนเหลือเศษอยู่2นั่นเองก็คือเหลือเงินอยู่2บาทนั่นเองครับผมโอเคนะพอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บอย่าลืมไปตรวจสอบคำตอบนั่นเอง ข้อนี้มีเศษด้วยครับนักเรียนแล้วนักเรียนต้องเอายังไงนะเอานี่ตัวหารครับไปคูณกับผลหารที่ได้มาโอเคนะจับไปคูณกันครับแล้วก็อย่าลืมบวกใครนะบวกเศษเพิ่มเติมไปด้วยนะครับดันมาครับตรวจสอบคำตอบจะได้ว่า ครูเรียนต้องจับ6คูณกับ7ครับ แล้วต้องบวกเศษเพิ่มเหลือเศษเท่าไหร่นะเหลือเศษอีก2ครับผมนี่นักเรียนคูณเลขให้ครูเรียนหน่อยครับ6คูณกับ7เป็นโอ้โหสุดยอดมาก6คูณกับ7เป็น42นั่นเองแล้ว42บวกอีก2ครับนี่ บวกอีก2นะดังนั้นบวกกันเป็น44นั่นเองครูณเด่นก็จะเขียนตรงนี้เป็น44เลยนะครับ โอเคนะซึ่งนักเรียนก็ไปตรวจครับว่า44ตรงเนี้ยมันตรงกับในโจทย์หรือเปล่านะนี่มันตรงจริงๆด้วยนั้นเป็นไงครับข้อนี้สบายใจได้หรือยังได้แล้วว่าเราคำนวณมาเป็นไงครับนักเรียนถูกต้องนั่นเองปรบมือตัวเองหน่อยครับโอ้โหสุดยอดมากเป็นไงฮะข้อนี้ถือว่ายากไหมเอ่ย นี่ชื่นใจมากถือว่าไม่ยากนะครับโอเคนะแล้วนักเรียนเริ่มเห็นแล้วว่าถ้ามันหารไม่ลงตัวนักเรียนจะต้องถามอะไรด้วยถามเรื่องเศษที่เหลือเพิ่มเติมมาด้วยหรือถามว่าใครจะไม่ถามได้ไหมก็ได้แต่เราอยากเป็นคนที่สมบูรณ์ถูกไหมครับดังนั้นก็ถามให้มันครบแล้วกันนะครับสู้ๆโอเคนะดังนั้นครูเรนขออีกหนึ่งข้อได้ไหมครับลูกอีกหนึ่งข้อโอเคได้นะเดี๋ยวขอไปต่อครับขอข้อสุดท้ายกันเลยครับ มาข้อนี้ครับ ดังนั้นเห็นไหมว่าตัวเลขมันจะเริ่มเยอะขึ้นนั่นเองโอเคนะถ้าเริ่มเยอะขึ้นแบบนี้ครับนักเรียนเห็นตัวเลขอะไรบ้างเลข75กับเลข8นั่นเองครับสุดยอดมาก แล้วนักเรียนจะแต่งยังไงดีนะ75ตัวเลขมันก็เป็นไงครับมันเยอะมันเยอะโอเคนะแล้วนักเรียนจะยังไงดี เอาเป็นสมมุติว่าเป็นในงานวันเด็กแล้วกันครูเล่นแต่งเป็นลูกโป่งได้ไหมเอ่ยได้นะครับนั้นเป็นธีมงานวันเด็กแล้วกันนะวันนี้นะขอเป็นลูกโป่งแล้วกันนะครับดังนั้นมาดูครับ ครูเล่นจะสร้างว่าในงานวันเด็กครับนี่ ในงานวันเด็กนะครับมีลูกโป่งอยู่เท่าไหร่ครับ75ลูกนั่นเองโอเคนะ แล้วในงานวันเด็กเนี่ยก็ต้องมีเด็กไปเที่ยวถูกไหมครับ มีลูกโป่งอยู่75ลูกเขาก็ต้องเป็นไงครับแจกรางวัลนั่นเองโอเคนะในงานวันเด็กเดี๋ยวมีลูกโป่งอยู่75ลูกนั้นเขาแจกรางวัลให้เด็กกี่คนดีครับเลขอะไรเอ่ยเลข8ดังนั้นนำลูกโป่งไปแจกเป็นรางวัลให้กับเด็กเนาะจะเรียบเรียงคำพูดได้ว่ายังไงครับนักเรียน ในงานวันเด็กมีลูกโป่งอยู่75ลูกนี่แจก ให้ เด็ก ในงานครับกี่คนดีมีตัวเลขบอกมาแล้วครับนักเรียนไม่ต้องคิดเยอะครับมีกี่คน8คนดังนั้นแจกให้เด็กในงานกี่คนครับ8คนนั่นเองได้75มาแล้วครับได้8มาแล้วนักเรียนจะถามว่ายังไงดีนะอย่าลืมคำถามนะครับ ครูณเดชน์ขออ่านให้ฟังอีกหนึ่งครั้งเขาบอกว่าอะไรนะในงานวันเด็กครับมีลูกโป่งอยู่75ลูก แจกให้เด็กในงานเนี่ย8คนก็ต้องถามว่า เด็กจะได้คนละกี่ลูกนั่นเองโอเคนะแต่นักเรียนอย่าลืม keyword ครับแจกให้เด็กในงาน8คนต้องมีอะไรต่อท้ายนะคนละเท่าเท่ากันสุดยอดมากครับ เดี๋ยวตรงนี้เป็นคนละเท่าเท่ากันโอเคนะแล้วถามว่าอะไรครับ เด็กจะได้ ลูกโป่ง คนละ กี่ลูกนั่นเองโอเคนะครับได้ลูกโป่งคนละกี่ลูกนะโอเคนะทีนักเรียนได้แบบนี้แล้วข้อนี้ถ้านักเรียนเก่งแล้วเนี่ยมันแม่นยำขึ้นแล้วนักเรียนก็ไปดูสูตรคูณครับว่า8คูณกับอะไรนักเรียนจะเห็นว่า8คูณกับอะไรเอ่ยได้75มีไหมครับไม่มีดังนั้นข้อนี้มันเหลือเศษไหมเหลือครับ ดังนั้นครูนักเรียนจะขอถามอีกหนึ่งคำถามไปเลยได้ไหมเอ่ย ได้นะครับข้างหลังบอกว่าได้เนาะโอเคนะด้านถามว่าอะไรครับเด็กจะได้ลูกโป่งคนละกี่ลูกและครับนี่ และเหลือลูกโป่งอีกกี่ลูกนั่นเอง และเหลือลูกโป่งอีกกี่ลูกนะครับนี่ได้มาแล้วเรียบร้อยดังนั้นข้อนี้เขาถาม2คำถามนะครับนักเรียนโอเคนะตอบให้ครบถ้วนด้วยดังนั้นมาดูครับวางแผนการแก้ปัญหาครับข้อนี้นักเรียนแบ่งให้เด็กกี่คนครับ8คนก็ต้องแบ่งเป็น8กลุ่มนั่นเอง ซึ่งครูณเด่นจะไม่วาดทั้งหมดแล้วนะครับโอเคนะครูณเด่นแบ่งเป็น3กลุ่มแล้วกันแล้วก็นักเรียนก็จุดไว้จนครบกี่กลุ่มนะครับ8กลุ่มนั่นเอง โอเคนะอันนี้ก็กลุ่มที่1กลุ่มที่2และกลุ่มที่3ครับนักเรียนโอเคนะจนครบ8กลุ่มครับซึ่งนักเรียนก็จะต้องทราบว่าทั้งหมดเนี้ยรวมกันแล้วจะต้องได้ลูกโป่งกี่ลูกนะครับ75สุดยอดมากตรงนี้รวมกันเป็น75ลูกนั่นเองโอเคนะพอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บนักเรียนก็ต้องไปเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ครับถูกต้องแล้วมาดูครับจะเขียนได้ว่ายังไงนะ75ครับทั้งหมดแบ่งให้เด็ก8คนแบ่งก็ต้องเป็นหารถูกไหมครับดังนั้นก็ต้องหารด้วยอะไรเอ่ยหารด้วย8นั่นเองครับเท่ากับเท่าไหร่โอเคนะดังนั้นนักเรียนก็ไปหาคำตอบตรงนี้มาโดยเขียนเป็นนี่หลายคนตอบได้แล้วเขียนเป็นอะไรนะครับนักเรียนเขียนเป็นการคูณนั่นเองครับ ดังนั้นครูเรียนจะเขียนได้ว่าอะไรเอ่ย8คูณกับอะไรนะได้เท่ากับ75ซึ่งตอนต้นเนี่ยครูณเดชน์บอกไว้แล้วว่ามีไหมครับไม่มีดังนั้นนักเรียนต้องหาว่า8คูณกับอะไรเอ่ยไม่เกิน75ครับ8คูณกับ คูณกับ9เก่งมากครับดังนั้นตัวนี้เป็น8คูณกับ9นะครับครูณเดชน์เติมแล้วนะ8คูณกับ9ครับเป็น70เท่าไหร่ครับนักเรียน72นั่นเองซึ่งมันขาดไปอีกเท่าไหร่นะถึงจะครบ75ขาดไปอีก3นั่นเองครับโอเคนะดังนั้นครูณเด่นก็เขียนสรุปนิดนึงครับว่า75หารด้วย8เนี่ยจะได้ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่นะตัวสีแดงๆครับนักเรียนนี่ครูใบให้เต็มที่ละเหลือผลลัพธ์เป็น9นั่นเองแล้วมีเศษไหมครับนักเรียนมีนะข้อนี้หารไม่ลงตัวนะครับดังนั้นมีเศษนั่นเอง72นับไปจนครบ75ครับนักเรียน73 74และ75เหลือเศษอีก3นั่นเองครับสุดยอดมาก ดังนั้นได้มาแล้วครับนักเรียนก็ไปตอบคำถามให้เรียบร้อยครับว่า ตัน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 มาครับเขาถามว่าอะไรนะ เด็กจะได้ลูกโป่งคนละกี่ลูกและเหลือลูกโป่งอีกกี่ลูกนั่นเองโอเคนะดังนั้นคำถามที่1ครับตอบเลยครับว่า เด็กจะได้ ลูกโป่งกี่ลูกครับนักเรียนคนละเท่าไหร่นะคนละ9นั่นเองเก่งมากครับคนละ9ลูก และอีกหนึ่งคำถามครับและเหลือลูกโป่งนั่นเองครับ และเหลือ ลูกโป่งครับนักเรียนเหลือลูกโป่งอีกกี่ลูกนะเหลืออีก3ลูกนั่นเองและเหลือลูกโป่งอีก3ลูกนะครับโอเคนะชึบนี่ได้มาแล้วครับโอเคนะดังนั้นถ้าครูณเด่นได้ตรงนี้มาแล้วเหลือขั้นตอนสุดท้ายครับนักเรียนทำไงนะ ตรวจสอบคำตอบนั่นเองครับผมดังนั้นนักเรียนช่วยครูณเด่นตรวจสอบคำตอบหน่อยครับจะได้ว่ายังไงนะ มีอยู่ได้กี่คนครับแบ่งให้เด็กกี่คนครับ8กลุ่มนะครับกลุ่มละ9ลูกใช่ไหมเอ่ยแล้วจะได้ว่า8คูณกับ9ครับ แล้วอย่าลืมข้อนี้มันไม่หมดพอดีครับนักเรียนมันเหลือเศษอยู่เท่าไหร่เอ่ยเหลือเศษอยู่3ลูกอย่าลืมเด็ดขาดบวกเศษเพิ่มไปด้วยครับ คูณเลขให้ครูหน่อยครับ8คูณกับ9เป็น8คูณกับ9เป็น72ครับเหลือบวกอีก3เป็น75นั่นเองซึ่งย้อนกลับไปดูในโจทย์ครับนักเรียนว่าเฮ้ยเรามี75ลูกจริงหรือเปล่านะจริงๆด้วยดังนั้นเป็นไงครับนักเรียนก็ทำมาถูกต้องแล้วนั่นเองโอเคนะวันนี้มีใครมีคำถามจะถามครูณเด่นไหมครับ ไหนนักเรียนป .2 คนไหนจะถามครูณเด่นยกมือถามเลยครับนี่มีใครมีคำถามไหมเอ่ยข้างหลังครับนักเรียนโอ้โหบอกว่าได้หมดเลยใช่ไหมครับข้างหน้าก็ไม่มีเนาะดังนั้นถ้าไม่มีคำถามแล้วครูณเด่นฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงว่าข้อไหนที่ครูณเด่นยังไม่ได้สอนให้นักเรียนไปฝึกทำมาเพิ่มเติมโดยใช้ควบคู่กับหนังสืออะไรนะครับหนังสือ อักษรคณิตศาสตร์ป .2 เล่มที่2นั่นเองครับนักเรียนโอเคนะเดี๋ยววันนี้ถ้านักเรียนไม่มีคำถามที่จะถามครูณเด่นแล้วเดี๋ยวครูณเด่นขอตัวไปเตรียมการสอนในคาบถัดไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวมาพบกับครูณเด่นได้ใหม่ในคาบหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education